มาปักหมุดความสนุกฉ่ำๆรับปิดเทอมนี้กัน RoyKaew จะบอกเลยค่ะว่าสุดเหวี่ยงมาก ที่นี่คือสวนน้ำลอยฟ้าที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย Harbor Island อยู่บนพื้นที่หมื่นตารางเมตรเชียวนะสวนน้ำเขาสร้างขึ้นมาในธีม Aqua World ที่RoyKaewจะพูดไว้เลยว่าสมการรอคอยมาก ที่เห็นRoyKaewเล่นอยู่นี่คือสกายไรเดอร์บนความสูง แปด เมตร และก็มีระยะทาง ร้อย เมตรเลยนะ ยาวที่สุดในไทยเลย พอมาถึงRoyKaewก็เช็คอินเล่นอันนี้ก่อนเลย เปิดงานก็ตื่นเต้นแล้ว ตรงนี้จะเป็น Art Island เป็นมุมทำงานศิลปะ ดี ไอ วาย RoyKaewก็แนะนำให้มาเล่นมุมนี้ก่อนเลย ตอนตัวแห้งๆนี่แหละ จะได้ทำงาน craft งาน art กันถนัดแล้วค่อยไปลุยเปียกน้ำกันแบบเต็มที่ นี่RoyKaew ดี ไอ วาย หอยทากมาตัวหนึ่ง เสร็จแล้วก็ไปลุยกันเลย Harbor Island เล่นได้ทุกเพศทุกวัย มีสไลเดอร์หลายรูปแบบมาก แต่ละแบบก็จะสนุกแตกต่างกันไป เขาจะแบ่งกันเป็นทั้งหมด เจ็ด โซน มีตั้งแต่สไลเดอร์ใหญ่ยักษ์ สนุกแบบ super extreme จนถึงแบบเบาๆสำหรับน้องน้อยๆ รวมๆแล้วก็ สิบแปด แบบ ตอนนี้พวกเราก็กำลังเกาะห่วงยางไหลไปตามกระแสน้ำ ลอยคอกันชิลมาก ที่นี่เป็นสวนน้ำระดับ World Class ที่มาตรฐานความปลอดภัยของเขาสูงสุดระดับโลก จะมีสไลเดอร์อยู่หลายอันเลยที่เราชอบวิ่งเล่นซ้ำๆ มากับครอบครัวก็สนุก มากับแก๊งเพื่อนก็ยิ่งสนุกเลย ที่นี่เขามีล็อกเกอร์ผ้าเช็ดตัว ห่วงยาง แล้วก็เตียงผ้าใบให้ด้วย บางคนคิดว่ามาฮาร์เบอร์แลนด์ก็ต้องมีเด็กมาด้วยหรือเปล่า แต่เราจะบอกว่าสวนน้ำเนี้ยไม่ต้องมีเด็กก็เข้าได้ เพราะฉะนั้นวัยรุ่นวัยทำงานก็มาได้เลยค่ะ สไลเดอร์แต่ละอันก็จะมีกิมมิคเป็นของตัวเอง บางอันก็คดเคี้ยวมาก บางอันก็ชันมาก สไลเดอร์ที่ชันที่สุดในประเทศไทยก็อยู่ที่นี่นะ ชันถึง หกสิบหก องศาเลย หรือใครที่ชอบเล่นละอองน้ำน้ำฉีด ก็มาเล่นแบบนี้ได้เลย พิกัด Harbor Island ก็คือ ชั้น สาม The Mall Lifestore Bangkapi เขาเปิดทุกวันตั้งแต่ สิบ โมงถึง สอง ทุ่ม เดินทางมาก็สะดวกมากๆ มารถไฟฟ้าสายสีเหลืองลงสถานีบางกะปิได้เลย ที่เห็นตรงนี้ก็จะเป็นโซนของเล่นแห้ง เป็นสนามเด็กเล่น ให้พักจากน้ำมาวิ่งเล่น ปีนป่ายสไลเดอร์ชิลๆได้เลย ตรงนี้เป็นโซนของเด็กน้อย ของเล่นก็จะตะมุตะมิหน่อย ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นโซนของเล่นน้ำที่น้องๆตัวน้อยๆชอบกันมาก ขนาดRoyKaewก็ยังชอบเลย ถ้าหิวก็มีมุมเติมพลังอยู่ตรงนี้ มีทั้งขนมแล้วก็อาหารจานด่วน ให้เติมพลังแล้วก็ไปเล่นกันต่อได้เลย ค่าเข้า หกร้อยเจ็ดสิบ บาทเล่นได้ หก ชั่วโมง หรือซื้อตั๋วแบบ one day pass เก้าร้อยเก้าสิบ บาท เล่นแบบไม่จำกัดเวลา แล้วก็เล่นฮาร์เบอร์แลนด์ได้ด้วย แล้วนี่ก็เป็นเวลาสองทุ่มแล้วRoyKaewก็สุดเหวี่ยงจนปิดเหมือนเดิม